สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้อง FC ครับ นี่ก็จะเอาของไปให้กับพี่เละครับ ให้พี่ชายครูเอ๋นี่ครับ อันนี้ก็หนักหน่อมงหน่อไม้ ข้ากันให้ยังอ่ะ สองเท่านี่
นั่งเมืองถัง
โอ้
เมืองหนังอยู่หมดมือนี่
เมืองหนังอยู่หมดมือ
หนังอีหยังก็บ่เมื่อยเล่นหันเล่นหมดมือ
วันนี้วันอาทิตย์ครับ โอ้ช่องทู่กับช่อง29มืดมืดอะ
เออ
นี่ฮะ
เล่นหมดมือ
บ้านน้อยคอยรักครับตรงนี้ ฮะ เอาของไปฝากเพื่อนก่อน
ไปก็ไป
ไปผู้เดียวครับเฝ้าไปเฝ้ามา นี่ครับ ก็จะไปกับแคมรี่นะ เดี๋ยว เปิดรถก่อนครับ พี่น้อง โอ้ยเตะเตะเล็ก <laughs> นี่ครับผมที่จะเอาไปให้กับพี่เล็กโอ้เละเละเละขนม ไม่ใช่เรียกชื่อแกเด้อ นั่นแหละก็จะมีนิดๆหน่อยๆนะครับ ไปฝากกันนะครับ ของติดไม้ติดมือไปฝากนะครับ ก็จะรีบไปรีบกลับนะอึ๊บเราก็จะไปบ้านพี่เละกันครับ ผมไม่มีที่ไอตัวจับกล้อง ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็ไปอย่างนี้กันเนาะโอ้ตั้งออโต้ไว้ครับ ระบบแอร์ลมมันก็จะแรงๆหน่อยเนาะอันนี้ฝนก็จะมาแล้วครับ ฝนจะมาแล้ว นี่ผมไม่ได้โทรไปบอกแกก่อนนะ ไปกันเลยนะครับเอาแล้วนี่รถใครเนาะคันนี้เราจะไปที่สาย3กันครับ หมู่บ้านอะไรวะจำชื่อหมู่บ้านไม่ได้ละนะครับก็ตอนนี้ไปไหนมาไหนก็ต้องป้องกันตัวเองนะครับ ก็ใส่แมสนะฮะใส่แมสก็มีแอลกอฮอล์นะครับ หรือเจลล้างมือติดไปด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ของผมก็มีครบแล้วนะฮะ ก็มีใส่แมสนะครับ ใส่แมสแล้วก็มีเจลแอลกอฮอล์ด้วยนะครับผม นี่ครับก็จะมีอยู่ตัวนี้นะ แล้วก็ใส่แมสให้เรียบร้อยครับเราก็จะเดินทางไปที่บ้านของพี่เละกันครับก็สวัสดีพี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะฮะนี่บรรยากาศก็อยู่ที่ กรุงเทพนะครับ แต่ว่าผมอยู่ชานเมืองนะ ผมไม่ได้อยู่ใจกลางเมือง ผมก็อยู่ ทวีวัฒนาครับ พื้นที่ทวีวัฒนา นะครับ ก็ไม่ค่อยมาเป็นข่าวเป็นคราวอะไรกับเขามากมายเท่าไหร่ นะครับ พื้นที่แถวนี้ ที่จริงก็ไม่อยากจะออกไปไหนหรอกครับ แต่ว่า ก็จะเอาของฝากไปให้พี่เล็กครับนี่ ก็จะมีพวก มะนาวหน่อไม้นะ ซึ่ง ยายด้วงแกเก็บให้เมื่อวานนะครับ ก็แบ่งกันนะครับ ผมก็เลยขอเป็นธุระให้นะ เนื่องจากว่าบางทีพี่เล็กแกก็ไม่สะดวก เมื่อวานโทรคุยกันแล้วตอนแรกแกบอกจะหาเวลามา ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมจะไปเองนะฮะ เดี๋ยวผมก็จะพาพี่ๆน้องๆ FC นะครับ ไปเยี่ยมชมนะฮะ ไปเยี่ยมชม ช่อง YouTube ที่ถือว่ามาแรงอีกช่องหนึ่งนะครับ ตอนนี้ ผู้ติดตามของแกก็น่าจะเกือบจะถึงแสนแล้วนะครับ ใกล้จะได้แสนซับแล้วนะ เหลืออีกแค่ 20,000 กว่าคนเองนะครับ วันนั้นผมเข้าไปดูในช่องพี่แกนะครับ ก็ติดตามกันอยู่เรื่อยๆครับ ผมก็เข้าไปดูอยู่เรื่อยนะครับ เพราะว่า ต่างคนต่างติดตามกันเนาะ ตอนนี้ของพี่เล่นี่น่าจะไป 7-8 หมื่นแล้วผู้ติดตามนะครับ ซึ่งตอนที่ผมขาย Honda Dash ไปให้แกนี่ ผู้ติดตามของพี่เละยังอยู่แค่ 30,000 นะครับ ยังอยู่แค่ 30,000 คน ของตอนนั้นของผม 20,000 นะครับ ตอนนั้นผม 20,000 20,000 ถ้วนนะ 20,000 แบบ ไม่ขาดไม่เกินเลยนะครับ ของพี่เละนี่ก็ 30,000 นิดๆนะครับ ตอนนั้น แต่ในระยะเวลาแค่ไม่กี่เดือนนะครับ ตอนนี้ของยอดผู้ติดตามของพี่เละนี่ขึ้นเป็น 7-8 หมื่นคนแล้วนะ วันนี้ก็เลยจะถือโอกาสนะครับ ถือโอกาสไปเยี่ยมชมด้วยนะครับ เอาของไปให้ด้วยนะ ถือว่าไปเยี่ยมชมนะครับ ก็ ถามว่า เขาจะ อยู่บ้านไหมนะ เราก็ยังไม่รู้นะครับ อันนี้เราไปแบบยังไม่ได้โทรถามกันนะ เดี๋ยวผมก็จะโทรถามเอาตอนไปใกล้ๆแล้วกันนะครับ ถ้าพี่แกอยู่บ้าน เราก็จะมีโอกาสได้รีวิวนะครับ รีวิว มอเตอร์ไซค์นะครับ มอเตอร์ไซค์ ซึ่ง เยอะมากเลยที่บ้านแก ไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์ KR NSR นะครับ แล้วก็ TZR ไม่รู้ว่าตอนนี้ขายไปหมดยังนะ ซึ่งช่องพี่เล็กนี่ก็คือช่องฟ้าใสไรเดอร์นะครับ เป็นช่องที่ทำเกี่ยวกับรถจักรยานยนต์นะฮะ จักรยานยนต์2จังหวะนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันว่า แกอยู่บ้านไหมนะครับ ไปกันเลยครับผม นะครับ ก็คือจะไปเส้นทางเดิมที่ผม มาใส่บาตรเมื่อเช้านะครับ ที่มาทำบุญตักบาตรเมื่อเช้านะครับผม ก็จะ ดูโล่งๆดูเงียบๆนะครับ ในพื้นที่กทมตอนนี้นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นกลางเมืองหรือ ชานเมืองนะครับอย่างนี้นะฮะก็จะดูโล่งๆเงียบๆไป นะครับ แล้วผมก็จะพาพี่ๆน้องๆวิ่งออกเส้นถนน อักษะนะครับมันค่อยจะไปง่ายหน่อย นี่ครับ นี่ครับตอนนี้เราก็มาถึงแยกสามแยกถนนอักษะนะฮะปกติแล้ววิ่งตรงไปก็ได้นะครับตรงไปบ้านพี่เละ ก็วิ่งตรงไปก็ได้แต่ว่า ไฟแดงมันเยอะครับไปเส้นนู้นนี่ก็ผ่านสัก4ไฟแดงมั้ง 4-5 ไฟแดงนั่นแหละครับแต่ถ้าผมไปฝั่งถนนอักษะนี่ก็จะเจอไฟแดงแค่3จุดครับก็จะถึงบ้านพี่เละเลย นะ นี่ฮะเราก็จะมาที่ถนนอักษะนะครับเป็นถนนหงส์นะครับ ถนน เส้นแรกเลยที่ สวยงามที่สุดในประเทศไทยนะครับเป็นถนนเส้นนี้แหละ นะครับ เป็นของเขตพื้นที่ทวีวัฒนาครับผม นี่ฮะ เขาเรียกว่าถนนอักษะ นะครับ ก็วิ่งไป จนถึง สะพานทางออก ผมก็จะเลี้ยวซ้ายออกไปนะ ถ้าผมเลี้ยวขวานี่ผมก็จะ ผ่านหน้าวังนะครับวังทวีวัฒนานะครับ นี่ เราก็จะผ่านถนนหงส์ไปเนี่ย นี่เขาเรียกถนนหงส์นะฮะหรือถนนอักษะชื่อสากลนะครับ ก็จะผ่านหน้าสนามฟุตบอลบอยท่าพระจันทร์นะครับตรงนี้ อันนี้นะสนามฟุตบอลบอยท่าพระจันทร์นะฮะ สำนักงานเขตทวีวัฒนานะครับอยู่ตรงนี้นะฮะ นี่ อันนี้ต้องระวังเรื่องความเร็วนะครับเนื่องจากว่า มีคนโดนแล้วนะฮะความเร็วที่นี่ ผมก็โดนถ่ายรูปไปทีหนึ่งตอนนั้น ตอนที่ผม ไปหาเสียตินนะครับ ไปหาเสียตินตอนที่เสียตินมากระทุ่มแบน ผมโดนความเร็วที่นี่แหละ ครับ นี่ สวยไหมครับ สวยไหมพี่ๆน้องๆ FC คนที่ ไม่ได้ มาสัมผัสนะครับ ไม่เคยมาที่นี่ก็จะนี่แหละครับให้ดูบรรยากาศไปด้วยกันนะครับเป็นถนนอักษะถนน ที่มีความสะอาดสะอ้านมากนะครับถนนเส้นนี้ เป็น เขตพื้นที่การดูแลของสำนักงานเขตทวีวัฒนา อันนี้ โอ้ ทหารช่างครับ แมคโครทหาร200คันเบอร์เลอร์เลยโกเบครับเมื่อกี้ เราก็จะเลี้ยวซ้ายตรงนี้ครับ วิ่งเลียบคลองทวีวัฒนาไปเลย นะครับ วันนี้ก็ ดูโล่งๆนะ ไปกันเลยครับ เดี๋ยวเราไปที่บ้านพี่เละกันเลย เราก็จะผ่าน มหาวิทยาลัยนะครับ <coughs> กรุงเทพธนบุรีนะฮะก็คือมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีก็จะอยู่ที่เขตทวีวัฒนานี่แหละ นี่ ข้างหน้านี่ครับ จะมีชื่อเสียงทางด้านเรื่องกีฬานะฮะกรุงเทพธนบุรีนี่ก็จะเป็น ฟุตบอลวอลเลย์บอลนะฮะ จะเก่ง นะนักศึกษาที่มหาวิทยาลัยนี้จะเก่งเรื่องฟุตบอลเรื่อง วอลเลย์บอลนะครับนี่ มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีนะครับ ตรงนี้แหละ นี่เลยคือมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีนะครับ นี่ก็จะแผนให้พี่ๆน้องๆได้ชมกันนะครับก็จะช่วงนี้มหาวิทยาลัยนี่นักศึกษาก็ ต้องหยุดนะครับต้องหยุด ทำการเรียนการศึกษาก็ไปศึกษา ผ่านโลกออนไลน์โลกโซเชียลกันเอานะ แล้วเราก็จะไปผ่านสนามหลวง2นะครับ ไฟเขียวแล้วไปเลย หลังจากที่เราวิ่งกันมาสักพักนะครับตอนนี้ผมก็มาถึง นี่ครับหน้าวัดศาลาแดงนะฮะ นี่ วัดศาลาแดงนะครับผมเป็นวัดที่อยู่ในเขตพื้นที่ทวีวัฒนานะครับ ก็ เวลาผมมายืมข้าวของไปทำบุญนะสมัยก่อนผมก็เอามายืมที่วัดศาลาแดงนี่แหละ นะครับส่วนฝั่งซ้ายมือฝั่งขวามือพูดผิดขอโทษครับ ฝั่งขวามือผมนี่ก็ข้างหน้านี่ครับ ลงไฟแดงนี่นะ ก็จะเป็นพื้นที่ของ สนามหลวง2นะครับเป็นพื้นที่ของสนามหลวง2นะตรงนี้ครับที่ว่ามีป้าย เจนฟูด นะครับ เจนฟูดมาร์เก็ตก็คือตลาดเวิลด์มาร์เก็ตนะครับ เป็นตลาดสดขนาดใหญ่นะครับขายทั้ง อาหารขายทั้งสารพัดอ่ะบอกไม่ถูกเนาะ นี่ เขียวแล้วเขียวแล้ว นี่ครับ นี่ถ้าเป็นช่วงที่สถานการณ์ปกตินะ เสาร์อาทิตย์ที่นี่จะคลึกครื้นมากนะครับ คนจะเยอะมากนะฮะ แบบรถนี่จะติดยาวมากเลย นี่ฮะ ตลาดสนามหลวง2ครับพื้นที่ตรงนี้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเวิลด์มาร์เก็ตครับตลาดเวิลด์มาร์เก็ตนะ มันก็จะ ระยะทางมันก็จะไปถึงนู่นนะครับ ไปถึงมันจะอ้อมไว้ข้างหลังนะ แต่ว่าพื้นที่ใหญ่ของเขาก็จะอยู่ตรงนี้ ปากซอยนี่นะครับ นี่พื้นที่ใหญ่ของเวิลด์มาร์เก็ตนะครับ ก็จะเป็นตรงนี้นะฮะ ที่หลังคาเป็นหลายๆสีนี่เนาะ นี่หลังคาที่หลากสีสัน โอ้ระวังกันหน่อยครับลูกพี่ นี่ฮะก็จะเป็นพื้นที่ของตลาดเวิลด์มาร์เก็ต ก็จะใหญ่ครับ เป็นตลาดที่ใหญ่มากนะครับ เป็นตลาดใหญ่มาก นะคนในเขตพื้นที่ทวีวัฒนานะครับ ศาลายา นะฮะแม้กระทั่งพุทธมณฑลสาย3สาย4นี่แหละ ก็จะ มากันที่นี่นะครับ มากันที่นี่ เดี๋ยวเราใกล้จะถึงบ้านพี่เละแล้วครับ ไปเลย โอ้ทุเรียนเต็มรถเลยครับ ชะนีไข่กิโลละ89 บาท โอ้ ขึ้นทางนี้ขายของกันเพียบเลย ตรงนี้นี่คลองทวีนี่ก็จะเป็น แหล่งและศูนย์รวมของ กลุ่มนักตกปลานะ คนที่ชอบตกปลานะครับ เขาก็จะมาชอบตกปลาที่คลองทวีเนี่ยเยอะมากเลย นะฮะ นี่ฮะเขาก็จะมีเป็น ที่รถจอดอยู่ริมทางนี้ก็คือเข้ามาตกปลากันมานั่งกินข้าวกันนะครับมานั่งเล่นกันนะครับ นี่ จะเป็นแหล่งที่นักตกปลาชอบมากันมากเลยแถวนี้ ถ้าเป็นฝั่งธนก็จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะ แต่ที่นี่ก็จะเป็นคลองทวีวัฒนาเนี่ยซึ่งเป็นคลองที่สะอาดมาก เพราะว่ามันเป็นคลองที่มีการถ่ายเทน้ำ จากคลองมหาสวัสดิ์เข้ามานะครับนี่ ก็คลองนี้ก็น่าจะไปสิ้นสุดอยู่นู่นนะครับ <coughs> ฝั่งภาษีเจริญนะฮะไปชนกับคลองภาษีเจริญนะครับ คลองทวี เราก็ ถึงทางเข้าหมู่บ้านแล้วครับ ข้างหน้านะฮะข้างหน้าก็จะเป็นทางเข้าหมู่บ้านพี่เละนะครับ นี่ฮะข้างหน้านี่หมู่บ้าน อะไรไม่รู้วิลเลจวิลเลจนี่แหละอะไรเนี่ยผมจำไม่ได้นะ นี่ครับถึงแล้วนะ หมู่บ้านอะไรเนี่ยชื่อผมลืมชื่อหมู่บ้าน ถึงแล้วครับ โอ้เจอลูกพี่ใหญ่ อุ้ยสายแบกสายแบก ทีมงานไหนเนาะนี่เนาะ นี่ครับ อ่ะเดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้เพราะว่าผมต้องแลกบัตรแลกอะไรด้วยนะขออนุญาตพี่ๆน้องๆ FC ก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับผมขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการรับชมคลิปครับ